จาก หนึ่ง ถึงพัน สู่การเป็นอินทนิลที่ใครก็รัก รู้หรือไม่คะว่าคำว่าอินทนิลนั้นมาจากไม้ดอกยืนต้นสีม่วงอมชมพูที่สามารถเติบโตได้ทั่วประเทศไทย นิยามของร้านอินทนิลในยุคแรกนั้นจึงเปรียบเหมือนกับไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาและคืนความสดชื่นแก่นักเดินทาง เป็นจุดพักของผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคน ย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เมื่อครั้งสถานีบริการน้ำมันบางจากนะคะ มีแนวคิดที่จะพัฒนาปั๊มให้มีบริการอื่นที่มากกว่าการเติมน้ำมัน จากร้านอินทนิลสาขาแรกบนถนนเจริญกรุงตัดใหม่ในวันนั้น สู่ร้านอินทนิล หนึ่งพัน สาขาที่เติบโตผลิบานไปทั่วประเทศไทยในวันนี้อินทนิลมีแนวคิดในการทำธุรกิจอย่างไร จนเป็นร้านกาแฟที่ใครก็รัก ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง แม้ว่าอินทนิลนั้นจะเปิดในสถานีบริการน้ำมันบางจากเป็นหลัก แต่ปัจจุบันสัดส่วนของร้านนอกสถานีบริการน้ำมันนั้นมีสัดส่วนสูงขึ้นมาก ซึ่งมีแนวโน้มจะมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในอีกไม่นานนี้ ทั้งสาขาในศูนย์การค้า อาคารสำนักงาน สถานที่ราชการ โรงพยาบาล โรงเรียน รวมไปถึงสาขาขนาดเล็กในตลาดและชุมชน สาขาในสถานที่ท่องเที่ยวหรือสถานที่สำคัญต่างๆ โดยใน หนึ่งพัน สาขานั้น อินทนิลจะแบ่งรูปแบบการบริหารออกเป็น สาม แบบค่ะ แบบแรกคือ Company Owned Company Operate เราจะเรียกกันว่า โคโค่ ซึ่งเป็นสาขาที่เป็นร้านของบริษัทบางจากรีเทลจำกัด บริษัทนั้นจะเป็นเจ้าของและก็บริหารด้วยตัวเอง ซึ่งรูปแบบนี้มีสัดส่วนถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รูปแบบที่สองคือ Company Owned Dealer Operate หรือที่เราเรียกกันว่า โคโด สาขาที่บริษัทเป็นเจ้าของแต่ว่าบริหารงานโดยผู้ประกอบการ ซึ่งมีสัดส่วนอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ และแบบที่สาม Dealer Owned Dealer Operate หรือ โดโด หรือ แฟรนไชส์ สาขาที่เป็นร้านของผู้ประกอบการ และผู้ประกอบการนั้นก็มาบริหารร้านเอง ซึ่งรูปแบบนี้มีสัดส่วนมากถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วที่ผ่านมาอินทนิลมีวิธีทำการตลาดและสื่อสารแบรนด์ถึงลูกค้าแบบไหนกันบ้าง เริ่มจาก หนึ่ง Good Taste สินค้าที่ดีรสชาติที่ดี เพราะอินทนิลเลือกใช้กาแฟอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเทียบกับกาแฟคุณภาพเดียวกันนี้ อินทนิลน่าจะเป็นแบรนด์ที่ทำราคาได้ดีที่สุดในบรรดา Chain Store Coffee และที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือโกโก้อินทนิล โกโก้เกรดพรีเมียมที่เข้มข้นจนเป็นที่หนึ่งในใจใครหลายๆคน และถูกยกให้เป็นโกโก้ระดับตำนาน ที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปีก็ยังกระแสดีไม่มีเปลี่ยน สอง Good Service การบริการที่ดีจากบาริสต้าและการอำนวยความสะดวกในรูปแบบต่างๆ ทั้ง Drive Thru Online Delivery จากทุกแพลตฟอร์ม e-payment ในทุกช่องทาง หรือบริการรับส่งพัสดุ สิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกบางจาก รวมถึงเปิดกว้างสำหรับพันธมิตรทางธุรกิจทุกประเภท สาม Good Design โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงของการออกแบบร้านอินทนิลในช่วง สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมา นอกเหนือจากการปรับรูปแบบร้านให้ตอบโจทย์ที่หลากหลาย ทั้ง Standard Grocer Corner Mobile แล้ว อินทนิลยังมีสาขาที่ออกแบบภายใต้แนวความคิดและจุดเด่นของแต่ละพื้นที่ ดังจะเห็นได้จาก Unique Design ที่มีการเปิดให้บริการมากกว่า ห้าสิบ สาขาแล้วในปัจจุบัน สี่ Good Health เรื่องที่คนรุ่นใหม่ในยุคนี้ให้ความใส่ใจนะคะ นั่นก็คือเรื่องของสุขภาพรวมไปถึงการบริโภคสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย โดยอินทนิลนั้นนะคะมีเมนูสูตร Low Calories ที่มีตรารับรองว่าเป็นเครื่องดื่มทางเลือกสุขภาพจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา และก็ยังเป็นผู้นำภาคีเครือข่ายหวานน้อยสั่งได้ และหวานน้อยร้อยละห้าของกรมอนามัย รวมไปถึงเมนูพิเศษต่างๆ ทั้งชาแปดเซียน เครื่องดื่มสมุนไพรจีนที่อินทนิลนั้นเคย collab กับน้ำเต้าทอง coconut กาแฟและโกโก้ plant-based สูตรมะพร้าวธัญพืช เมนูเจสูตร plant-based รวมไปถึงเครื่องดื่ม superfood ที่นำผงออร์แกนิกอิตาเลียน kale จากไร่รื่นรมจังหวัดเชียงราย มาทำเป็น kale series ใน seasonal เมนูที่ผ่านมา เลยกลายมาเป็นข้อที่ ห้า โดยอินทนิลนั้นเป็นผู้นำภาคีเครือข่าย Green Coffee Shop ของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม โดยตลอดระยะเวลาแห่งความมุ่งมั่นตั้งใจ อินทนิล ร้านกาแฟสีเขียวภายใต้กลุ่มธุรกิจบางจาก ได้สร้างสรรค์ธุรกิจบนพื้นฐานของความรับผิดชอบต่อธรรมชาติ ทั้งเรื่องของการส่งเสริมการใช้เมล็ดกาแฟออร์แกนิกอาราบิก้า ไม่ใช่แค่เพื่อรสชาติหรือรายได้เกษตรกร แต่เพราะอยากเห็นไร่กาแฟบนดอยเป็นพื้นที่เกษตรปลอดสารพิษ รวมไปทั้งอินทนิลยังเชื่อว่าดีที่สุดคือการไม่ใช้แก้วพลาสติก จึงอยากขอบคุณลูกค้าที่นำแก้วส่วนตัวมาเอง และยังมีการตัดวงจรการใช้หลอด ซึ่งเป็นขยะทะเลอันดับต้นๆ ด้วยการใช้ฝายกดื่มสำหรับเมนูเย็น นอกจากนี้หากจำเป็นต้องใช้พลาสติก ก็จะใช้พลาสติกที่ผลิตจากพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงสามารถย่อยสลายได้โดยธรรมชาติ ทั้งแก้ว ฝา หลอด ในทุกเมนูและทุกสาขา จนเป็นร้านกาแฟสีเขียวที่ใช้แก้วพลาสติกชีวภาพอันดับหนึ่งของอาเซียน และได้รับรางวัลบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งยังสนับสนุนให้เกิดการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า จึงชวนให้ลูกค้าส่งต่อแก้วย่อยสลายให้กรมป่าไม้นำไปเพาะกล้าเพื่อลดปริมาณขยะ นอกจากนี้ยังใช้ถุงกระดาษแทนถุงพลาสติก และใช้วัสดุรีไซเคิลและกากกาแฟในการออกแบบและตกแต่งร้าน อินทนิลยังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์ธุรกิจที่เป็นมิตรกับโลกในอีกหลายโครงการ ทั้งในวันนี้และในวันข้างหน้า ในสิ่งที่มองเห็นว่าอินทนิลและลูกค้าจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยคุ้มครองโลกใบนี้ เพราะหนึ่งแก้วของอินทนิลไม่ใช่แค่การดื่มกาแฟ แต่เป็นการบริโภคด้วยจิตสำนึกที่ดี และร่วมรับผิดชอบโลกใบนี้ไปพร้อมกัน นอกเหนือจากรางวัลบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือ Eco Packaging สองพันยี่สิบ แล้ว อินทนิลยังเป็นร้านกาแฟรายเดียวที่ได้รับรางวัลจาก สาม แอป Food Delivery อีกด้วย ตั้งแต่ Best Coffee จาก Get Award ส องพันสิบเก้า Best Operation จาก Grab Food Awards สองพันยี่สิบ และล่าสุดร้านกาแฟยอดนิยมจาก Robin Hood Academy Awards สองพันยี่สิบสอง และอีกรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของอินทนิลคือรางวัลสุดยอดแบรนด์แห่งปี สอง ปีซ้อน หรือ Super Brands Thailand ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบสอง ความคาดหวังของเราแม้ต้องทำธุรกิจ แต่เราไม่ได้มุ่งหวังกำไรมากเกินไปกว่าการร่วมกันสร้างความตระหนักให้เกิดขึ้น กับกลุ่มผู้บริโภคที่เข้าใจ ดี เอ็น เอ ของแบรนด์ เราใช้อาราบิก้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมถึงออร์แกนิกอาราบิก้าจากชุมชน ใช้แก้วย่อยสลายในทุกสาขา ต้นทุนของเราแพงกว่าเมื่อเทียบกัน แต่ผู้บริโภคจะรู้สึกว่าเขาได้ดูแลสังคม ได้สนับสนุนเกษตรกรในการดูแลป่า และแม้ว่าการลดใช้พลาสติกของอินทนิลจะไม่ได้มากมาย เมื่อเทียบกับพลาสติกจำนวนมหาศาล แต่อย่างน้อยเราก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลโลก และถ้าทุกคนเห็นตรงนี้ร่วมกัน การดื่มกาแฟอินทนิลหนึ่งแก้ว คืออินทนิลนั้นได้มอบคุณค่าให้ลูกค้ามากกว่ากาแฟแค่หนึ่งแก้วแล้ว และนั่นก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของเรา มาถึงตรงนี้ก็คงพอจะทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่า จาก หนึ่งถึงพันของอินทนิล จึงไม่ใช่แค่ร้านกาแฟที่สร้างความผูกพันกับผู้คน หรือผลิบานจนขยายสาขาได้อย่างต่อเนื่อง แต่ยังยั่งยืนด้วยแนวความคิดที่เป็นมิตรกับโลกใบนี้ และนี่แหละค่ะ อินทนิลที่คุณก็รัก